แค่ผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผม วันนี้ก็ผมนนเน่นะครับ นี่ก็ฮีโร่ Blacksmith ทุกคนในโหมด ซี เอ็ม นะฮะเล่นเป็นเลนบนนะ แอบเติม mana ก่อน นี่ Blacksmith น่าจะเล่นแบบอ่ะต้นเกมอาจจะเวทหลังเกมค่อยเป็นตีนะ ยังไงมันก็ต้องกระทาฟ้า เล่นแบบไหนก็ต้องกระทาฟ้าก่อน แต่ตั้งใจจะตีแหละ แต่ไม่รู้ตีสุดได้ป่ะมีชีเนี่ยเฮ้ยชิปเวลห้าอ๋อกลาง นึกว่าฟาร์มแล้วเวลห้าเออ
ตกใจอะไรวะมึงคิดว่าผ่าแล้วเวลห้าล่ะ
เม็ดเบนหาย
บล็อกคลิปไปแล้ว
ศัตรูหายไป
เมดไปดึงปะน่าจะไปดึงคีป
ให้มันดึงไปพี่บล็อกไว้
อย่าอย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมึงรอมันห้าวมึง
ข้างล่างมันใส่กันปะ
My cake is not a lie.
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
แม่งผัดกันชกคนละหมัด
ถ้าสมมติมันเปิดเราเราส่วนกินเอกนะพี่
เออเออ
กินเอกดีกว่า เมดมันแบบมีโล่เวท
ศัตรูหายไป
อ่าชีกูโซโล่ฟินแล้ว
ศัตรูหายไป
มันล็อกกูมาอีกแล้ว
ศัตรูหายไป
มาแล้ว อ๋อมันล็อกไว้
กินมารอรอเดี๋ยวเราบอกโอเปิดฮะ
ตัวแท็บไว้อะ โอ้โหมืดก่อน
มันเยอะไปเลย
เพจมันล็อกมา อ่ะฟินไอ้นั่นตายวิทเลตาย
เออ เกมไม่พอแม่งกายภาพตัวแม่งน่าเกลียด เราแม่งเวทแม่งกายภาพสึกมันแรงยังกว่ายังไงไม่รู้
ย้ำอีกนะย้ำอีกนะ
มันพกกันเวทนะเมด
อืมต่อต่อกดเลนมันดูก็ได้วะ
เพื่อแรมเพจล็อกพี่นะกินเอกวิ่งมาละ
ถ้ามันเข้าก็แสดงว่าใช่ อะไรมัน
ใช่ใช่นี่
มัน
อ่ะมันเอาคนละตัวหล่อมันอะไม่หล่อแล้วเนิร์ดพี่กูเนิร์ดเฮ้ยมันจะลากผมโอ้โหเฮ้ย
อะไรอะ ไม่ละไม่ละไม่ละ แม่งยาวละ
ไม่รอดนะ
เอาป้อมล่างไป
เมดสโลแรมเพจกระทืบพื้น แรมเพจน่าจะเล่นไอ้นั่นนะไอฉีกเกาะ
เออพี่อาจจะทำด้วยก็ได้
เฮ้ยผมมีใครเล่นตัวนี้เป็นอ่ะมันออกอะไรต่อวะ
มาเล่นอะไรนะ มันมาด้อนมันต้องยังไงถ้าเกมนะ
ให้กูเล่นสายแครี่ไหมล่ะ
เออสะท้อนกันเลย
สะท้อนเหรอ
ขายล่างกดสะท้อน
อ๋อ โอเค ขอขอขอเอากลางดิ
พี่กลางเหมือนจะบวกว่ะ
มึงจะไปวิ่งไหมล่ะ
ผมรอดู ว้าวแล้วผมซ้อนแล้ว เนี่ยอยู่กลางหมดเลย
ว้า นี่ขจัดไปสามแล้วเหรอ
ไม่ทันเลยนั่นอ่ะ
My cake is not a แรมเพจดิหมันไส้ว่ะ
เหนื่อยอยู่มันเหนื่อยอยู่ เออ
เออ
เริ่มมีกลิ่นแล้วนะเด็กๆไปน้อง
แล้วแม่งกูไม่เคยเล่นเสือกโหดไอสัตว์
<laughs>
นี่ มึงใช่ไหมต้นต้นคลิปอะต้นเรื่องอะ
เอ้ยออกคาถาฟ้าก่อนได้ไหมอ่ะ
ไอที่เปิดใหม่อะ
เออ
มองวิลเลมา
อ๋อโอเค
The Legion have destroyed a Hellborn
ไม่เคยเล่นเลยเนี่ย
เออ
tower.
โดนแล้วนะฟินยืนหน้าโดน
กลับเลนเราดีกว่านนท์ เดี๋ยวจะรอเราซ้อนมันนะ
เออทรงมันเหมือนมันจะโดน
ไปรอละกูรอ
นี่ไง
มาทำไป
แต่เป้าหมายเขาอยู่อยู่ที่ฟินนะ
ขี่ได้ปะ
ชิชิ
มีไฟอะไรให้กันหน่อย ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวต่อเลยกูมาอยู่
เออปล่อยแห เออ
เออ
ช่วยตีหน่อยเออ
มึงทำเพื่อนกูเหรอ
นี่มันขนาดนี้มันคนหรือขี้กันวะ
อืมกูเกือบเดี้ยง เดี๋ยวไป เฮ้ยมันบวกกัน
Songkran comes for you.
เมดเล่นหน้ากาก ตาย
ฟินเราก็ตาย
ถ้ามึงมาปลดอาวุธอะไรกูเนี่ย
กูตัวนี่
ชี้ก่อนกูเคาะหน้าชี้อย่างเดียวไม่สน เออบนไป
เอา
Hey, one of your structures is under attack.
ไม่ปลดอาวุธกูเฉย
วิเลไม่ได้มา
ไม่เข้าใจกูงง
โอ้กระตุกกระตุก
เซิร์ฟมันฝรั่งอยู่ปะเนี่ย
<laughs> แรกเกโทบอกว่าเซิร์ฟจะเต็มอะไรอยู่ไม่รู้ที่แรก บอกเกโทจะเนี่ยที่แรกเกโทจะเล่นด้วยใช่ไหมเกโทบอกว่าเซิร์ฟจะเต็มรอรีเซิร์ฟอะไรไม่รู้ แต่บอกว่าเล่นได้เล่นได้เกโทบอกเล่นได้เล่นได้ ไม่ถึงมันวะ
จะลากกูไปไหน
ไม่ตายวะ เพื่อนกำลังมา
Songkran comes for you.
เออเมด
สู้ดิฟินสู้
มันอยู่ไม่ถึงได้ไงวะ
แม่งมีโลเวท เออเฮ้ยพอพอฟินพอพอ โดนอีก
เมดมันไม่มีมานานแล้วถ้ามันเข้ามา
ตีอยู่อะ โอ้โหดิสอาร์มกู
ชี้จะตาย
อ้าวตาย
อืมตาย คลิปตีตายไง อยู่ในป่า
เมย์โดดออกไปแล้วปะ
อืมอยู่ในป่าลองเช็คดูดิ ไม่รู้ว่ามีวาร์ปป่ะถ้ามีวาร์ปก็คือรอดแค่แค่นั้น
ไม่เห็นแล้วไม่เจอแล้ว เอ้ยยังอยู่สวยสวยอยู่ทางนู้น
แล้วกูเซนปีเตอร์ไง
สไปเดอร์เซน
อืม บิเลบิง
เฮ้ยวิเลวิเลป่ะ บิงแต่มานามันน้อย
พี่เหล็กมาหลังอ่ะ
มันดูดมานาอยู่อะบิงไปแล้วมั้ง น่าบิงก่อน
ป้อมบน
ใครให้มานากูวะ
ไม่รู้ว่ะ ดันดีกว่าพวกเรา
เฮ้ยเพื่อนนันติเลย
เห็นไหมพี่ชายมีใครเห็นไหมครับพี่ชาย
Songkran comes for you.
หลังตายปะ
ตายแอดแลดสองเลย
หาชี้อยู่อะ
ตามตามตาม
ไอ้เหี้ยมืดไฟแล้ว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 
Hot streak.
ตาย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 ลำเพจมาไม่มีตัน ตันเพิ่งมาผมตันวิทย์ ไว้
It's cute you're still trying.
พี่กูตายแล้ว
เออ
ช่วยกูดิเพื่อน
Hey, one of your structures is under attack.
เอาไอเอาวิทเอาวิทเพื่อนเอาวิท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 เอามันนอนแต่มันนาไม่มีเฮียโซแท็บไว้ก่อน
My cake is not
เคาะอีกที ตายปะวะ
Let him.
ตาย
แม่งโคตรมั่วอะไรไม่รู้มั่ว
พวกเดี๋ยวมันเกิดใหม่อีกรอบอ่ะ
เล่น
มึงต้องรอช่วยฟินน่ะได้เพื่อนเดี๋ยวกูจัดมาให้เพื่อน
เออมาเจอเด้อ นี่มันจัดพี่กูแล้วเฮ้ยฟินอยู่ฟินอยู่ดูดมาดิพี่สโลดูดไว้ เออ ฟินแม่งค่อยๆยิงอยู่กำลังค่อยๆยิง
เอ้าทำไมกูวาร์ปไม่ได้อะเพื่อน
เออ เออ
เออ เออ
ตูม
เออ
ซ้ำมึงนั่นบ่
สวย
ขี่ดัง
เออ
บักกูขี่แอดแลดสองเลย
โอ้แม่งตายอีกแล้ว
กูก็จะกิวด้วยแล้วตาย
<laughs> สะท้อนดิพี่
ทำอยู่แล้ว กูตัวเปิดของทีมด้วย
อันติกูมันทำอะไรได้เพื่อนกูเห็นมันตีใครไม่เข้าเลย
ไม่ใช่แปลงร่าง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 ตีกระจาย ตีกระจายตีสโลแต่กลายเป็นตีใกล้
มันตีไม่เข้าเลยเมื่อกี้เนี่ย อ๋อ
มันตีเวทไง ชี้มันอยู่ข้างในไปหามัน
ใครมองมาได้ไหมเนี่ย
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
มันอยู่ข้างในไม่ใช่เหรอ ผู้ผู้หาเลยอ๋อทางนี้อยู่นี่ ทำไมกูหามันไม่เจอ
ตัวอะไร
อ๋อว้าไปแล้วว้าไปแล้ว
มันแปลงร่างได้ตลอดเลยใช่ไหมเนี่ย
ถ้ามีดาวฟ้าใช่
นี่ นี่
ตีช้าชิบหาย
โดนละกลางโดนละ
ช่วยกูดิ
เออมาแล้วเพื่อนมาแล้วมาแล้ว สวย เอ้ยวินโดนไม่มีตันเออสวย
โอ้โหแม่งลากออกเฉยเลยกูยังชอบเลย
ตันแล้ว
มันยังวิ่งออกได้เลย
เมื่อกี้ตัวแล้วอ๋อฟินิก
Cute you're still trying.
มึงเห็นเหรอแม่งอันตีต้นไม้
<laughs> มันมันชนพอดีป่ะแล้ววิ่งเร็วเปล่า
เออแม่งลากออกอย่างไกล
ออกเบอร์เซอร์ไหมกูว่าน่าจะดีกว่าป่ะ
Hey, one of your structures is under attack.
อย่าออกเบอร์เซิร์กมันจะออกเบอร์เซิร์กมันจะเข้าลัทธิ
แล้วแต่พี่ชายใหญ่พี่เลิฟเลย
Songkran comes for you.
คอยปกป้องฟินอยู่นะฟินมันโดนแน่ๆวิเลมาละปืนก็พอนะกูว่าแล้วไง ตาย กินเอกตายโดนสะท้อนพี่กู แลมเพจล็อก
แคนเซิลไม่ได้ด้วย
ตันไว้
Hey, one of your structures is under attack.
ตามที่สี่เพื่อน
ไม่คูณ
เตี้ยรอมันดิเตี้ย
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่าชิบหายเลยไม่โดนแต่เคาะสดได้
กู skill ไม่โดนเหรอเพื่อน
เดี๋ยวกูตันส่วนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเมดไม่มา
ต้อง berserk แล้วแม่กูตีอย่างกับมดเลย
ตีหมด
ตีตีกันหมด
ดูเซอร์คอนตันไปเลย สะท้อนอีกอัน
เออไม่เคยเล่นเลยเนี่ย กูเคยเล่นตั้งนานแล้ว ตั้งสามสี่ปีโอ้โหคลิปกูเป็นแค่ภาพลวงตาเมื่อกี้นะ
รอซ้อมมานะ หกร้อยได้ถาฟ้า
อ๋อมาตีกระจายด้วยนี่หว่า
ใช่ใช่กระจายสโลว์ เฮ้ย เฮ้ยพี่เป็นสีชมพูอยู่นะแต่แบบพี่ปิงนะผลักออก
กูกูไม่ใช่ไอ้ปิงอย่าเอาไอ้ปิงกับกูมาฟิวชั่นกัน
โอเคโอเคโอเค กลางตายเปรี้ยวอ่ะ
สีชมพูนี่คือทำให้ damage แรงขึ้นใช่ป่าวะ
ไม่หนึ่งหนึ่งสโลว์กว่าเดิม
มันเขียนว่าความเสียหายแรงขึ้น
เตี้ย skill สามให้กูหน่อยดิเพื่อนกูตีช้าชิบหายกูหงุดหงิดว่ะ
เออแรงขึ้นด้วยสโลว์ขึ้นด้วยมั้ง
เออกูจะได้เก่งกว่าขึ้นหน่อย
เออเก่งขึ้นหน่อยไปลุยเพื่อน เมดหน้ากากชี้สเปล
Songkran comes for you.
ลึกไปวะพี่ แต่เพื่อนยังอยู่
กูช่วยแล้วเพื่อนกูช่วยแล้วถอยก่อนถอยก่อน
มันใส่กูคนเดียวเลย
อ่ะ มันเจ็บ
บ้านมันบ้านมันกูไม่กลับ
อ่ะกูบัฟให้แล้ว
Hey, one of your structures is under attack.
เพื่อน วิทย์เข้าแน่ ไม่เห็นวิทย์
ช่วยกูหน่อยเพื่อน
ไม่คูณ
มันเอากูอยู่นี่ปะ
กูต้องไปละ เฮ้ยมันไล่อ่ะมันไล่ปลาบึก
จะมาก็มาเหอะฟินกูตายหาแล้ว
เจอเมด
มึงตกเป็นเป้าหมายจำเลยรักแล้ว
เมดตายอยู่ป่ะปะ ไอ้เหี้ยไม่ตายตายป่ะวะเนี่ยปิดหน้ากากตายแล้วเนี่ย
กูสวนด้วย แล้วกูสวน
ตาย
ไม่ตายเอ้ยฟินโซมสวนสวยสวยสวย ทาฟ้าแล้ว
Hey, one of your structures is under attack.
ไม่ทันแล้วพี่ ช่วยกูเพื่อนช่วยกู
<laughs> ยิงนี่กันดิ เออ อ่าจิบหายโดนคู่
อย่าบอกว่ามันไม่ตายนะ
เอาล่ะครับตีไข่แตกแล้วไม่แคล้วจะเอาเพิ่มแน่
ไม่อยู่
อันนี้มันไปสุด เออให้กินเอกกลับมา
ไม่มีอ่อนฟ้า
Hey, one of your structures is under
ผมเอามาผมเอา มา
ฟ้าอยู่นี่
attack.
มันเบ็ดล็อกกูปะวะ
เพิ่งเกิดอ่ะ อ่ะบัฟให้ก่อน นู่นนู่นไปกลางแล้วกินิก มันจะเอาไอ้แบมเบิลเราปะวะ
แทงเลยนะ ป๊อกเลยนะ
ผมอยากไปแก้ว่ะตรงนั้นอะ
พี่แกฟัง
กูว่าระหว่างอันตีกับตีไกลว่าเนี่ยมันตีเร็วกว่ากันวะ
อังกฤษดีกว่าอังกฤษไอ้อันติดีกว่า
แม่งกู หงุดหงิดกว่ากูจะวิ่งเข้าไปถึง
Hey, one of your structures is under attack.
มัน
สไลด์เข้าไปดิสไลด์สโลว์
กูกำลังพยายามเล่นมันเป็นอยู่เพื่อนกูกำลังเข้าใจ skill อยู่
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
อ่ะไอเฮียปากเหมือนกันอีก
ชี้
ชิมันบิงกันเลย กลัวเจอเอ้ยเฮ้ยกินอีก
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
ต้องเอาแรมเพ จ
Structures is under attack.
เอาไปแหลกแม่งเลย
อ่ามึงพูดเองนะมาดิ
มันก็ลุยเลยดิ
เนี่ยใส่ท่าสามมันด้วยดิใส่ให้ฟินอ่ะ
เออครูดาวเสร็จแล้วใส่ให้ กูใส่ให้อยู่แล้วเพื่อน
ตี
แค่เปิดก็เปลี่ยน
ตายตายหมดตายหมดสวยสวย เหลือแรมเพจกับเมด
โอ้โหอยากกับคอมโบในฝันเพื่อนเมื่อกี้เนี่ย กูได้ตีแล้วไอสัตว์เมื่อกี้เนี่ย
นี่นี่แรมเพจแรมเพจ อู้เจาเกาะเลยเหรอ
ไม่มี skill มี skill เข้าไปแล้ว
มันต้องหิวกลัวแล้วเพจ เดือนหน้าตายมาก
ผมน่าจะตันทัน
The Legion have destroyed a Hellborn tower.
โจมตีสิ่งก่อสร้างนี้
A Hellborn barracks has been destroyed. A Hellborn barracks has been destroyed.
มันล็อกคนลงฟินปะ
เฮ้ยโอเคนึกว่าล็อก เราหวาดบนไว้บานแล้วพี่จะดูเดี๋ยวดูหวาด
กูได้กอดถอนแล้วเพื่อนออกอะไรต่อวะ
เอาสบายสบายก็
The Legion have
บี
เราดันเอา
destroyed a Hellborn tower.
เค บี นวดหน้ามันเลย
เออเราดันแต่บ้านอย่างเดียวเลยเพื่อนเล่นตาแรกกูแล้วกูจะไม่เล่นอีกสักทีเลย skill ยากที่หาย
Songkran comes for you.
เอ้ยโดนตัน
มันล็อกกูเพื่อนไม่ได้ทำเฮียอะไรเลย ล็อกเพื่อพอดึงกูไว้แล้วไม่มัน
เจ็บหมด
มันพา
Double tap.
กิเมะมีบี
กูวิ่ง
เค บี ด้วยเออแต่มันกดไปแล้วเออ
แล้วแม่ฟินกูยืนยิ้มมุมดี
Did you forget the safe word?
ฟินได้ฟรีอ่ะ อ่ะโอเคทุกคนเกมเร็วนะฮะ
โอ้โหมามิดอนเลยแบบนี้มามิดอนเลยเฟี้ยว
Blacksmith ประมาณนี้ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นจำด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยเกมนี้ก็ประมาณนี้ไปแล้วบายครับ